ดูกันโอ้โหโอ้โหโอ้โหอีกแล้ว โอ้ย นะพี่น้องแมนบ่ได้ยินเสียงหึม โอ้ยแมนอีหลีปลาเขานั่นนะพี่น้อง นั่นครับผม รอบขยับอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ดูกันโอ้โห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  ตัวใหญ่ด้วยครับผม อือตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้ย โอ้ เมื่อวานไม่เข้านะ เดี๋ยวพี่น้องเปิดหากัน น่าจะเข้าคู่ครับ เฮ้ย สามบ่วะ ไม่ไม่เป็นนี่ไหม ผมว่าสามเห็นสามสามโตนะพี่น้องเนาะแม่นบ่อู้ เฮ้ย เดี๋ยวพี่น้อง อู้ โอ้ย งัดอู้ พี่น้อง สามอือโอ้โหโคตรใหญ่ นี่ตัวนี้น่าจะเข้าตั้งแต่กลางวันครับผม โอ้โหสภาพนี่น่าจะเข้ากลางวันตัวนี้ดูสภาพแล้วไอ้พวกนี้เข้ากลางคืน นี่ตัวผู้แน่นบนนี่นี่ตัวเมียปะ เดี๋ยวบ่เอา โอ้ เอา มาอันเถอะวะ หินหน้าถุงปุ๋ยไหม โอ้โหพี่น้อง โอ้ หลังละสามตัวปลาคอ แม่ง หลังนี่ว่ามันใหญ่แล้วเจอหลังเนี่ยมันจะใหญ่กว่าสองโลมั้งตัวนี้ โอ้สะออนพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวเปล่ากัน ครับผมพี่น้องบอกเลยคำเดียวว่าจังแห้งครับผมวันนี้ นี่ หมู่บ้านว่าเขาจักตัวนะพี่น้อง นี่หลังหนึ่ง โอ้หลังนี้ตัวใหญ่ นี่เอาตัวเอาใหญ่สิพี่น้อง ไปแล้วตัวนั้น ไปลงน้ำไปรถ นี่พี่น้อง เราต้องงัดรุ่นนี้ นี่น่าจะสองได้ครับ สองโล ถุงปุ๋ยมา ถุงปุ๋ยไป ถุงปุ๋ยขาดขาดแบบ เออเออ นี่พี่น้อง แต้มที่สอง แต้มที่ สาม ใส่เข้าไป เอา อันนู้นเกือบจะลงน้ำแล้วตัวบางหันเดี๋ยวพวกนี้ บ่เอาปล่อยพี่น้อง ไว้เอาแค่สาม สามตัวพอครับพี่น้อง ตัวไม่โตนี่ นี่ ไป ตัวนี้ ยังตัวน้อย ปลาบูก็เข้า มาได้ไงตัวหนึ่ง ปล่อย ไป นี่ใหญ่นะครับ โลกว่าโอ้ย โอเค มาถึงบ้านแล้วพี่น้องฝนก็ตก อ่าหยุดแล้วลิ้นลิ้นปล่อยแล้ว ช่างปลากันก่อน เออ เป็นยังไง อันนี้ สองโล ตัว อันนี้ล่ะ สองตัวใหญ่พอ สองโลสอง อืม ใหญ่ๆพี่น้อง ปลา มันหมานครับปลาช่อน